โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีชาวรุ่น FiveM ทุกคนกันเลยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการและไม่ใช่เคยโอ้ยเย่นะครับคุณเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM เองนะครับเย่นะครับเซิร์ฟที่เราจะมาโปรโมทครับก็เป็นเซิร์ฟนี้เลยแค่ค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับนี่ก็เป็นเซิร์ฟนี้เลยนะเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับใครที่สนใจก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับรายละเอียดของทางเซิร์ฟเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับก็ลองเข้าไปกันดูนะครับโอเคครับเกินเสียเวลาแล้วก็ทำการกด connect เลยปุ๊บอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครที่เข้าเซิร์ฟนี้มาเล่นครั้งแรกนะครับ ก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ ก็ทำการกรอกข้อมูลตัวละครให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะครับ แล้วก็ใครที่แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถกดแต่งตัวใหม่ได้นะครับ ก็กดปุ่มตัว E อ่า นี่เลยนะครับ ด้านขวานี้ก็จะเป็นเมนูนะครับในการแต่งตัวละครนั่นเองนะครับ พวกทรงผมเสื้อผ้า พวกเอ่อแฟชั่นต่างๆนะครับ บอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับ บอกเลยว่าแฟชั่นเซิร์ฟนี้จัดเต็มนะครับ โอเคครับ ใครที่แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะมี สอง ทางด้วยกันนะครับ แล้วก็ไปทางใดทางหนึ่งนะครับ แล้วก็กดปุ่มตัว E เพื่อทำการ teleport นะครับ ไปยังเอ่อล็อบบี้นั่นเองนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็วาร์ปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการกดเดินทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ใครที่วาร์ปมาแล้วนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดอ่อรับของผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ นี่เราก็กดปุ่มตัว E เลย นี่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับไปแล้วก็ออกไปด้านนอกกันดีกว่านะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นล็อบบี้นะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นกาลาดนะครับ กาลาดเซิร์ฟนี้ก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูดิ โอ้โห สำหรับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ต่อมานะครับกดปุ่ม เอฟ สอง นะครับก็จะเป็นการเปิดกระเป๋าอ่ะ ยู ไอ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีช่องด้วยประมาณ เจ็ด ช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมากด เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับโพสท่าต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นท่าเต้นนะครับประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า นี่ก็จะเป็นการ report นะครับ แจ้งเตือนไปยังแอดมินนั่นเองนะครับ แล้วก็ปุ่ม เอฟ เจ็ด เนี่ยจะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับ หรือว่าบิล แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับ กดปุ่ม เอฟ เก้า นะครับ ปุ่ม เอฟ เก้า นี่ก็พอกดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ ก็จะเป็นเมนูนะครับ มีแบก แล้วก็มีขี่หลังแค่ สอง อย่างเท่านั้น อ่า แล้วก็ต่อมานะครับ กดปุ่ม เอฟ สิบ นะครับ ก็จะเป็นการเปิด Economy นั่นเองนะครับ สินค้าขึ้นลงนะครับ แล้วก็สามารถดูได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้อะไรขายดีสุดนะครับ ก็อย่างเช่นนมวัวนะครับ นมวัวหนึ่งอันก็ขายได้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า บาทเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม delete นะครับก็จะเป็นการเปิด scoreboard นะครับอ่านี่เลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ ยู ไอ นะครับก็โชว์ชื่อนะครับอาชีพตำแหน่งนะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็โชว์ ไอดี
แจ้งเตือนระบบจะทำการลดยานพาหนะในอีกสาม
นะครับ แล้วก็ จำนวนอาชีพออนไลน์นะครับของแต่ละหน่วยงานด้วยนะครับ
นาที
ตอนนี้ก็มีระบบลดรถอัตโนมัติอยู่ด้วยนะมีการแจ้งเข้ามานะครับอ่าทางด้านขวานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม M นะครับก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้าประมาณนี้เลย นี่โอเคแล้วก็ใส่เอาไว้เหมือนเดิมนะครับจะได้รอๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับทางเซิร์ฟเขาแจกอะไรมาให้บ้างนะครับนี่ก็โอเคครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับอยู่ที่ทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนเลยในตัวเราเนี่ยจะมีอยู่แค่ ห้าพัน นะครับแล้วก็ที่เหลือในตู้ เอ ที เอ็ม อีกหรือว่าในในธนาคารอีกประมาณ ห้าพัน บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี card นะครับแล้วก็ใบขับขี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องผู้เล่นใหม่นะครับก็สามารถกดใช้ได้เลยนะครับปึ๊บ นี่ก็ได้ของมาเพิ่มด้วยนะครับโอเคครับแล้วก็ของต่อมาก็แจกเป็นกาชาผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับสิบลูกเลย นี่นะครับของในกาชาก็จะมีตามนี้เลยนะครับมีรถ อาร์ สามสิบสอง ด้วยนะครับเดี๋ยวทำการสุ่มมาสักหนึ่งอันละกันนะปึ๊บ โอเคครับได้เป็นนมสตรอเบอรี่มานะครับ แล้วก็ของต่อมานะครับก็แจกเป็นกาชารถเริ่มต้นมาให้ด้วยนะครับนี่ก็กดใช้เลย อ่านี่ก็จะมีรถ ที ยี่สิบ แล้วก็ อาร์ สามสิบสอง ด้วยว่ะเฮ้ยคุณผู้ชม โอเคแล้วก็สุ่มเลยขอให้ได้ ที ยี่สิบ ที ยี่สิบ เฮ้ยได้เป็น อาร์ สามสิบสอง ว่ะโอเคก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทางเซิร์ฟนะครับแจกรถกาชาด้วยนะครับก็จะเป็นรถกาชารถโลนะครับหรือว่ารถทำงานนั่นเองนะครับก็กดใช้เลย นี่นะครับก็กดสุ่ม โอเคครับเราก็ได้เป็นกระบะคันนี้มาว่ะเฮ้ยโคตรเฟี้ยว
แจ้งเตือนระบบจะ
แล้วก็แจกขนมปังมาให้ด้วยนะครับจำนวนสิบอันด้วยกันนะก็สามารถกดกินได้นะครับงำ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 อืมอร่อยอร่อยนะครับแล้วก็แจกเป็นตั๋วตีคอร์สนะครับเลเวลหนึ่งนะครับบัตรคูณสอง เจ็ดวันนะครับก็กดใช้เลย นี่นะครับแล้วก็แจกบัตรทำงานมาให้ด้วยนะครับแล้วก็บัตรผู้เล่นใหม่นะครับก็กดใช้ด้วย อ่านี่เลยนะครับแล้วก็แจกบัตรศัลยกรรมนะครับหรือว่าบัตรดีสกรีนอุปกรณ์ซ่อมรถนะครับแจกมาให้ห้ากล่องนะครับแล้วก็โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง สำหรับใครที่มาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นกลุ่มก็ตามนะครับมาห้าคนหรือมาสิบคนสิบห้าคนยี่สิบคนนะครับเดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่เลยก็มาเยอะๆนะครับรับรถนะครับทียี่สิบถาวรและก็รถทำงานหกสิบโลฟรีด้วยนะครับแล้วก็ของอื่นๆนะครับอีกมากมายตามนี้เลย โอเคครับเราดูด้านขวาก่อนนะครับด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็น shop นะครับไป อ่ะแล้วก็กดปุ่มตัว E เลยนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับก็จะมีโทรศัพท์ขายขนมปังมีไฟแช็กบุหรี่นมสตรอเบอรี่นะครับอุปกรณ์ซ่อมรถนะครับผ้าเช็ดรถบัตรโอนรถแล้วก็มีสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับแล้วก็มีเหยื่อตกปลาแล้วก็เบ็ดตกปลาน้ำตื้นนะครับอ่านี่แล้วก็มีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับลูกหมูกับลูกวัวนี่เราก็ซื้อมาไว้เลยนะครับอย่างละหนึ่งตัว แล้วก็อาหารสัตว์ด้วยนะอย่าลืมซื้อ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบหลอดความเครียดด้วยนะครับส่วนวิธีการแก้หลอดความเครียดนะครับก็จะอยู่มุมทางด้านซ้ายเลยนะครับวิธีการแก้ก็ง่ายๆเลยนะครับสามารถไปที่ผับแล้วก็ไปเต้นอ่าหรือว่าก็จะกินนมสตรอเบอรี่ก็ได้นะครับนี่ก็สามารถกดกินได้เลยนะครับก็จะเป็นการแก้หลอดความเครียดนั่นเอง แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดวาร์ปนะครับไป war zone นะครับนี่แล้วก็กดปุ่มตัว E อ่าก็เสียเงินประมาณห้าร้อยบาทนะครับในการวาร์ปไปนะครับต่อครั้งนะครับปึ๊บ อ่านี่แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับนี่เราก็วาร์ปมาแล้วนะครับสามารถมาซ้อมต่อยแล้วก็ซ้อมอาวุธได้เลยนะครับที่นี่เลยนะคุณผู้ชมโอ้โหโคตรโล่งโคตรใหญ่ โอเคครับไปแล้วก็ทำการไปเบิกรถกันดีกว่านะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเบิกรถนะครับแล้วก็กดปุ่มตัว E อ่าก็จะขึ้น ยู ไอ มาให้นะครับโอเคแล้วก็เบิกเป็นรถทำงานแล้วกันนะครับสี่คูณสี่อ่ารถกระบะนะครับนี่รถโลนะครับ โอเคครับกดปุ่มตัว B คาดเข็มขัดด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถกันแล้วนะครับโอเคก็กดปุ่มตัว U อ่ะล็อกรถด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวมีคนมาขโมยได้นะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดซื้อรถนะครับก็กดปุ่มตัว E เลยอ่านี่เปิดมาก็เป็นรถคูเป้นะครับคันนี้ก็ เจ็ดหมื่น บาทนะครับมีหลายคันเลย นี่รถแนวซีดานรถแนวสปอร์ตรถคลาสสิกซุปเปอร์คาร์ก็มีนะครับ นี่รถแนวออฟโรดนะครับ เอส ยู วี จักรยานนะครับ โอเคมอไซค์ก็มีนะครับอยากได้คันไหนก็เก็บตังค์แล้วก็มาซื้อได้เลย สำหรับกิจกรรมนะครับภายในเมืองนี้หรือว่าในประเทศนี้นะครับมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับก็จะมีพวกชิงธงนะครับมีเก็บ AirDrop แล้วก็อื่นๆนะครับอีกมากมายแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีซ่อมไฟในเมืองด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครซ่อมไฟได้เนี่ยก็จะได้เป็นเงินเขียวนะครับหรือไม่ก็เป็นเงินแดงนะฮะ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบทำ quest ด้วยนะครับนี่บอกเลยว่าเฟี้ยวนะครับโอเคครับตรงไหนด้านไหนเป็นจุดรับ quest เนี่ยโอเคด้านนี้นะครับก็กดปุ่มตัว E เลยนะครับก็เสียเงินประมาณสองร้อยบาทนะครับก็จะทำการกดปุ่ม เอฟ สิบเอ็ด นะครับปึ๊บอ่ะนี่เลยนะครับก็จะขึ้น quest มาให้ทำนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องไปเก็บอะไรมาบ้างนะครับอย่างเช่นต้องเก็บน้ำผึ้งประมาณยี่สิบห้าครั้งอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ อ่าประมาณนี้เลยแล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการส่ง quest นะครับอ่าแล้วก็ส่วนถ้าเกิดว่าเราอยาก request นะครับด้านหลังก็ตรงนี้เลยนะครับก็เสียเงินประมาณสามร้อยบาทนะครับพอเรากดปุ่มตัว E ไปปุ๊บเสียเงินไปแล้วเนี่ย quest ก็จะหายไปเลย โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สอนอตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห รถตำรวจเซิร์ฟนี้บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับมาสแตงว่ะคุณผู้ชม แล้วก็ใครที่อยากสมัครหน่วยงานเอ่อเซิร์ฟนี้นะครับก็สามารถมาสมัครตำรวจได้เลยนะครับเปิดรับสมัครแน่นอนนะฮะ ด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับนี่โรงพยาบาลเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าก็จะมีคุณหมอนะครับยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับรอต้อนรับอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครได้รับบาดเจ็บนะครับเลือดลดนะครับหรือว่าตายนะครับก็สามารถอุ้มศพมาที่นี่ได้เลยนะครับให้หมอชุบได้เลยนะครับนี่คุณหมอสุดหล่อนะครับกับรถปอร์เช่นะครับ ambulance นี่ก็ตามนี้เลย ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อู่ช่างเรียบร้อยแล้วนะครับเซิร์ฟนี้นะครับหน่วยงานสำหรับช่างเนี่ยไม่มีนะครับเซิร์ฟนี้มีแค่ตำรวจหมอแล้วก็สภาเท่านั้นนะครับนี่ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นจุดแต่งรถนั่นเองนะครับนี่แล้วก็กดปุ่มตัว E อ่าสามารถอัปเกรดเครื่องยนต์นะครับแต่งภายนอกนะครับอ่าเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีได้หมดเลยนะฮะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดซ่อมรถนะครับนะแล้วก็กดปุ่มตัว E นะครับสามารถซ่อมเครื่องยนต์นะครับซ่อมทั้งหมดอ่าล้างรถเอ่อเช็คค่ารถนะครับซ่อมภายนอกได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายกับด้านขวาตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับนี่โอเคครับด้านนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงหมูนะครับอ่ะแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็กดใช้น้องหมูได้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเลี้ยงหมูเนี่ยสามารถ craft นะครับสเต็กได้ด้วยนะครับแล้วสเต็กเนี่ยเราสามารถกินนะครับพอกินเนี่ยค่าอาหารนะครับหรือว่าค่าหลอดเนี่ยก็จะขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ลดค่าสมองด้วยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการเอ่อเลี้ยงวัวนะครับอ่าลูกวัวนี่ก็กดใช้เลย นี่ โอเคครับตอนนี้ลูกวัวก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับตัวเล็กน่ารักมากเลยคุณผู้ชม สำหรับด้านหน้าตรงนี้นะครับอ่ารูปดาวตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดขายของนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครไปฟาร์มอาชีพอะไรมานะครับก็สามารถนำของนะครับที่เราฟาร์มมามาขายได้เลยนะครับแล้วก็จะได้เป็นเงินนั่นเองนะครับแค่นี้ก็รวยแล้ว แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีเกาะล่าสัตว์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากไปที่เกาะล่าสัตว์นะครับก็ต้องมาที่จุดนี้ก่อนเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะครับก็ต้องมาเช่าเรือก่อนนะครับนี่สามารถขับเจ็ตสกีนะครับไปยังเกาะได้เลย หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับมายังเกาะล่าสัตว์เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเช่ารถนะครับอ่านี่เลยนะก็จะมีรถประมาณสี่ประเภทด้วยกันนะครับให้เช่านะครับแล้วก็เลือกเลยนะครับว่าเราอยากเช่ารถคันไหน สำหรับจุดนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช่าอาวุธปืนนะครับนี่แล้วก็เดินมาที่ตรงนี้เลยแล้วก็กดปุ่มตัว E อ่าแล้วก็ทำการเช่าปืนล่าสัตว์มานะครับเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกดตกลงก่อนโอเคกดอ่ะใหม่แล้วก็กดตกลงนะครับอ๋อในราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอ่านี่แล้วก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการนำมาใส่ไว้ตรงช่องเลขหนึ่งเลยไปแล้วก็ไปด้านหน้ากันนะครับส่วนโซนล่าสัตว์เนี่ยก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยเห็นไหมอ่ะก็จะมีพวกเอ่อกวางนะครับกระต่ายเสืออะไรประมาณนี้ครับเยอะแยะมากมายเลย นี่ไงนะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเจ้ากวางนะครับอืมเรียบร้อยตายนะครับก็กดปุ่มตัว E เพื่อทำการแล่เนื้อนั่นเองนะฮะ แล้วก็ที่หอดูดาวตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนนะครับสำหรับ เอ เอฟ เค นั่นเองนะครับยืนเฉยๆแล้วก็ เอ เอฟ เค ได้เลยนะครับนี่แล้วก็เดินเข้าไปด้านในตรงนี้โอเคครับแล้วก็กดปุ่มตัว E นะครับปุ๊บอ่าถ้าเกิดว่าเรายืนครบสิบครั้งนะครับเราก็จะรับกาชาฟรีๆไปเลยนะครับประมาณนี้เลยคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่โซนนะครับสำหรับตกปลาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนี้เอ่อการตกปลาเนี่ยก็จะมีด้วยกันสองแบบนะครับก็จะมีตกปลาน้ำตื้นนะครับก็ตกตรงนี้เองนะครับหรือว่าจะเช่าเรือนะครับแล้วก็ขับเรือนะครับไปกลางทะเลไปตกปลาแบบว่าน้ำลึกก็ได้เหมือนกันนะครับนี่พี่ก็ซื้อไปตกปลามาเรียบร้อยแล้วก็กดใช้ได้เลยนะครับอ่านี่ก็จะมีเวลาบอกทางด้านขวาด้วยนะครับว่าเราจะได้รับของนะครับประมาณอีกกี่วินาที โอเคครับเราก็ได้เป็นปลามาด้วยนะครับนี่ได้ปลามาแล้วนะครับนี่ปลาน้ำตื้นนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวเอ่อไอเทมนะครับ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะคุณผู้ชมนี่มันก็จะสุ่มมาให้นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เลเบลเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านี่เลยนะเลเบลก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับเดิมๆประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูโต๊ะ craft กันก่อนดีกว่านะครับอ๋อด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้เซฟนะครับก็สามารถมาเก็บของได้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft อาวุธหุ้ยโต๊ะ craft โอ้โหโคตรเฟี้ยวดูดิคุณผู้ชมนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นอาวุธผู้เล่นใหม่นะครับอ่าอาวุธ tier หนึ่งก็มีอาวุธ tier สองอาวุธ tier สามนะครับอ่ะก็จะมีตามนี้เลย แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft ของอ่าของทั่วไปนะครับกุญแจตู้เซฟวิทยุนะครับบัตรอ่างานดำนะครับบัตรตีอาวุธนะครับ แล้วก็พวกเพชรอ่าบลูปินแล้วก็หมวดบัตรนะครับบัตรแก๊งแล้วก็แหวนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะเหรียญตีแตกนะครับอ่าก็จะมีตามนี้เลยแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft รถนะครับอ่ะเราสามารถ craft รถได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถเอ่อรถโล่นะครับ craft ได้ด้วยนะ โอเคครับด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นงานฟาร์มนะครับเก็บฟักทองนะครับโอเคครับสำหรับวงด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นจุดฝากรถนะครับแล้วก็กดปุ่มตัว E อ่าเพื่อทำการเก็บรถหรือว่าฝากรถนะครับแล้วก็ทำการเดินเข้าไปแล้วก็ไปฟาร์มได้เลยนะครับนี่ไม่ต้องกดปุ่มตัว E นะครับสามารถเก็บได้เลยเป็นไง โอ้โหแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจนะครับ ด้านอ่าตรงกลางตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์ม auto นะครับก็กดปุ่มตัว E ปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปจับเมาส์ไม่ต้องไปจับคีย์บอร์ดเลยนะครับง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับส่วนงานผิดกฎหมายภายในเมืองนี้นะครับหรือว่างานดำก็จะมีพวกจกปูนนะครับแล้วก็จกสายไฟแล้วก็ขายกัญชานะครับอ่าตามนี้เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับฟาร์มหาเงินเนี่ยจะมีด้วยกันสี่อย่างนะครับพวกเก็บฟักทองเก็บไผ่เก็บแครอทเก็บน้ำผึ้งนะครับรอบนึงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่น หรือว่า สองหมื่น บาทนะครับแล้วแต่รอบนะ ส่วนเก็บข้าวกับเก็บเห็ดเนี่ยสามารถ craft ทำอาหารได้ด้วยนะครับโอเคครับก็ไปบังคับสับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากเข้ามาลองเล่นหรือว่าอยากมาลองสัมผัสนะครับก็ลองเข้าไปกันดูนะครับก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ของทางเซิร์ฟเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมแน่ใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก